กดไลค์กดแชร์ตลอด
ครับผมสวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มมาส่งพ่วงข้างที่มาบขาระยองนะครับระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับ จังหวัดระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรี ตัวนี้พ่วงข้าง VIP ราคาค่าตัวอยู่ที่ 16,500 เป็นเบาะลายหลุยนะครับ ราคานี้ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ ติดกับตัวเวฟ 110i ตัวเก่านะครับ ตัวนี้เครื่องแรงดีนะครับ พ่วงข้าง VIP เบาะลายหลุยราคา 16,500 นะครับ มีอะไรมั่ง ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ LED ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ประตูจะเปิดแบบนี้นะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลูกค้าสามารถ confirm ได้ว่าจะเอาประตูเปิดแบบนี้ หรือจะเอาประตูเปิดทิ้งลงก็ได้นะครับเลือกได้เลยนะครับอ่าปิดเข้าไปก็ประมาณนี้ แล้วมาดูรอบคันนะครับ มาดูรอบคันเนาะตัวนี้นะครับพ่วงข้างของช่างตั้มเป็นพ่วงข้าง VIP เป็นพ่วงข้างป้ายแดงแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เป็นพ่วงข้างป้ายแดงเบาะลายหลุย เบาะตัวนี้สามารถเลือกสีเลือกลายได้สบายเลยนะครับ เลือกได้เลย มีลายให้เลือกมากกว่า 30 ลายนะครับ มาดูอ่าดูดูแม็กดูโช้คหน่อยเข้าไปใกล้ซูมใกล้อ่านะครับอะแล้วมาดูด้านหลังกันนะฮะมาดูด้านหลังตัวนี้เป็นพ่วงข้าง VIP VIP ตะกร้าตะกร้าเล็กนะครับ ราคา 16,000 เบาะลายหลุย 16,500 เบาะลายสปอร์ต 16,000 17,000 ที่ขาดสิ่งที่ขาดไม่ได้ผีเสื้อ 3 ตัวต้องมีนะครับเป็นเป็นเอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับผีเสื้อ 3 ตัวต้องมีนะครับตะกร้าเก็บของมีหูจับให้ ตะกร้าเก็บของด้านหลังนะครับ มีหูจับให้ เอาไปจับจ่ายตลาด หรือท่านที่รักน้องหมาน้องแมวพาน้องไปเที่ยวก็ได้นะครับ จะใส่อะไรก็ได้มีหูกุญแจล็อกให้นะครับ มาดูตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับ ตัวนี้ก็สามารถเก็บของจิปาถะเก็บเล็กๆน้อยๆก็ได้ มีมีหูกุญแจล็อกให้ด้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ครับเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมานะครับใส่กระเป๋านู่นนี่นั่นลำโพงบลูทูธเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ เสร็จเข้าไปปุ๊บก็ปิดล็อกเข้าไปซะคือตัวนี้ มีเบาะพิงด้านฝั่งมอไซค์ก็มีมีให้นะครับเหล็กจับกันตกด้านฝั่งมอไซค์ไปด้านหน้าอ่าเหล็กจับกันตกด้านฝั่งมอไซค์ก็มีให้ ด้านหน้าคนด้านด้านด้านหน้าผู้โดยสารก็มีให้นะครับ ด้านหลังก็มีให้อ่ากระจกนะครับ มีกระจก กระจกมองหลังมีให้นี่ฮะกระจกมองหลังมีให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูวิธีอ่าบางทีอาจจะรีวิวไปแล้วก็อาจจะไม่เห็น ว่าการขึ้นนั่งแบบไหน เปิดขึ้นนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ อ่าความสูงตัวเนี้ยนะครับ สูงจากพื้นประมาณ 30 เซนนะครับ เด็กๆขึ้นก้าวขึ้นลงง่ายสบายเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับปึ๊บขึ้นมานั่งประมาณนี้นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่นั่งได้ 3 3 4 คนก็จะแน่นนิดนึงนะครับ เด็กได้ได้อยู่ 1 2 3 4 5 นะครับ ประมาณนี้ ความกว้างจะให้ดูว่าความกว้างพื้นที่ใช้สอยตรงกลาง อันนี้ช่างจะนั่งแล้วนะ นั่งนั่งตรงเนี้ยสามารถนั่งก็คือนั่งนั่งได้แหละตรงเนี้ยเนี่ยฮะนั่งได้แหละนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หน้าเพจ Facebook YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ